สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โชคดีมากๆเลยที่ได้ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ บอกเลยว่าวันนี้พี่วีดีใจมากๆที่ได้ออกมาแบ่งปัน วันนี้นะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคน พี่วีมักจะเอาความรู้การตื่นรู้ดีๆกับครูบาอาจารย์มาผสมผสาน แล้วก็ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ มันเป็นความสุขที่พี่วีปรารถนาที่จะทำ เพราะความตั้งใจของเราคือเราเกิดมาเพื่อออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆ เรารักการเรียนรู้ เมื่อเรียนรู้แล้วเราอยากจะออกมามาบอกคนว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีนะ มันดีสำหรับเรา มันดีสำหรับชีวิตความเป็นอยู่ของเรา บอกก่อนค่ะว่าพี่วีเป็นแม่บ้านคนหนึ่งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ไม่ได้ทำงานในประเทศออสเตรเลีย เพราะเราตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ใหม่ ซึ่งมันเป็นบ้านชั่วคราวของพี่วี เรากำลังสร้างบ้านกัน มันเป็นสิ่งที่โอกาสดีมากเลยที่พี่วีไม่ได้ออกไปทำงาน แต่พี่วีมีอาชีพของตัวเองก็คือทำอาชีพออนไลน์ บอกเลยค่ะว่าอาชีพของพี่วีสามารถสร้างรายได้และก็ทำงานที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าพี่วีจะอยู่บ้านหรือว่าขับรถหรือไปเที่ยว เราก็สามารถทำงานได้จากแค่เรามีโทรศัพท์มือถือและก็สัญญาณโทรศัพท์มือถือ และงานของพี่วีอีกอันนึงที่ได้รับจากพ่อจักรวาลก็คือแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ มันเป็นความสุขซึ่งเราตั้งใจแบบนี้ เราเลือกแบบนี้ วันนี้นะก็เหมือนเดิมค่ะพี่วีได้ข้อมูลจากครูบาอาจารย์ ซึ่งเขาได้มาอัปเดตเกี่ยวกับวันดี ซึ่งเขาเรียกว่า Full Moon is in Scorpion Lunar Eclipse มันแปลว่า จันทรุปราคา ทุกคนค่ะ ในเดือนนี้เราจะมีจันทรุปราคา ถ้าเป็นบ้านพี่วีจะเรียกว่ากบกินเดือน เออ แต่มันเกิดขึ้นถ้าอยู่ในประเทศไทย มันเกิดขึ้นในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ก็คือตอนช่วงก่อนเที่ยง หลายๆคนที่อยู่ในประเทศไทยไม่สามารถดูได้ แต่มันเป็นจันทรุปราคา ซึ่งอยู่ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพระจันทร์เขาวงจรหมุนรอบโลกของเรา ฉะนั้นช่วงที่พระจันทร์กับโลกมา มาเป็นแสงเงาบังโลกเนี่ย มันเป็นช่วงตอนกลางวัน ซึ่งพระอาทิตย์กำลังส่องแสงอยู่ เราไม่สามารถมองเห็น แต่เขาก็ยังทำงานของเขาในการหมุนเวียน อยู่ในช่วงของอ่าการวงจรของจักรวาลอยู่เหมือนเดิม แต่ทุกคนรู้ไหม สิบเอ็ด โมงของประเทศไทยก็อยู่ในเวลาประมาณ บ่ายโมง ประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ้านพี่วี ซึ่งพี่วีเองก็ไม่สามารถดูจันทรุปราคาได้ แต่คุณรู้ไหมไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเมื่อคุณรู้ว่าช่วงนั้นเวลานั้นวันนั้นมันเป็นวันของจันทรุปราคาเพราะแน่นอนค่ะว่าสื่อหรือว่าโลกโซเชียลทั้งหมดนี้เขาก็มีกล้องส่องและเขาจะบอกมาว่าเออช่วงนี้วันนี้เป็นวันจันทรุปราคาและมันเป็นโอกาสดีๆกับชาวกฎจักรวาลหรือชาวความเชื่อด้านดีของเราค่ะมันเป็นการเปิดประตู รับพลังงานด้านดี มันแน่นอนค่ะจันทรุปราคามันเป็นเงาความมืดที่ปกคลุมโลกของเราฉะนั้น โอกาสดีของคนเราค่ะคุณก่อนที่จะไปถามถึงโอกาสดีของพวกเราคุณทำยังไงคะถ้าเกิดมีจันทรุปราคา ในเมื่อตอนกลางคืนหรือในก่อนๆคุณทำยังไงมั้งคะบางคนอาจจะไปเฉลิมฉลองผู้ พี่วีและครอบครัวเมื่อก่อนเนี่ยเรามักจะปลูก ต้นไม้ปลูกรถปลูกบ้านปลูกให้เขาตื่นเพราะว่าบ่งบอกให้เขาเฉลิมฉลองบอกเขาว่าจันทรุปราคานะต้อนรับต้อนรับมีความเฉลิมฉลองหรือบางคนจะจุดประทัดหรือบางคนจะยิงปืนใช่ไหมคะนี่คือความเชื่อของพี่วีที่อยู่ในเมืองไทยแต่อยู่ที่นี่เราไม่มีความเชื่ออันนี้ค่ะเพราะว่า เขาไม่มีความเชื่อแบบนั้นแต่บางคนก็จะมาส่องกล้องแล้วก็เฉลิมฉลองสนุกสนานทั่วไปแล้วแต่ความเชื่อของแต่บุคคลแต่พี่วีจะบอกว่าการที่พี่วีสารที่พี่วีได้รับจากครูบาอาจารย์คนต่างประเทศเขาบอกมาว่ามันเริ่มต้น การเป็นการเปิดประตูต้อนรับความมั่งคั่งเมื่อพระจันทร์เงาของพระจันทร์บังโลกของเรามันจะเป็นความมืดเป็นความมืดขึ้นมาเรามีวิธีเดียวคือเปิดไฟ เปิดไฟและนั่งสมาธิเพื่อ อธิษฐานจิตเพื่อ อทำสมาธิจูนจิตกับ แสงสว่างเพื่อให้แสงสว่างเนี่ยค่ะเขาส่องไล่ความมืดของดวงจันทร์ที่มาส่องโลกเรานั่นก็คือเมื่อเรามีสมาธิหรือมีการทำสมาธิอยู่ในช่วงห้วงเวลานั้นๆนั่นก็คือเราเปิดแสงสว่างให้กับโลกใบนี้เปิดแสงสว่างให้กับตัวเองและแผ่แสงสว่างเนี่ยค่ะออกไปสู่โลกใบนี้เพื่อรับความสุขเพื่อรับความมั่งคั่งเพื่อรับความโชคดีคุณลองทำนะคะนอกจากคุณจะได้แล้วคุณยังได้แผ่บุญกุศลและความและแสงสว่างที่คุณ ทำสมาธิหรือโปรแกรมจิตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องราวด้านดี คุณจะได้รับมันมาและคุณสามารถแผ่บุญกุศลเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นให้บ้านของคุณ ให้ครอบครัวของคุณ ให้ญาติของคุณหรือให้กับทุกสรรพสิ่งทั่วโลกนี้ คุณสามารถทำได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันที่ครูบาอาจารย์คนต่างประเทศ ที่พี่วีเคารพนับถือเขาบอกมา คือเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก วันที่ สิบหก นี้เป็นวันที่พระจันทร์ จันทรุปราคาหรือ Lunar Eclipse ซึ่งเขาเรียกมาอย่างนี้ในภาษาอังกฤษ และแล้วก็วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบแปด ซึ่งมันเป็นวันที่ ทุกๆครั้งมีการเกิดพระจันทร์เต็มดวง สองวันก่อนพระจันทร์เต็มดวง และสองวันหลังพระจันทร์เต็มดวง มันจะเป็นโอกาสดีของการที่เราจะสามารถสร้าง พลังงานเหล่านี้ค่ะ พลังงานด้านดีเปิดประตูรับความโชคดีเนี่ย มันเป็นโอกาสดีๆที่เราควร หนึ่ง หลีกเลี่ยงอยู่ในกลุ่มชุมชน หาโอกาสอยู่คนเดียวและทำสมาธิหรือโปรแกรมจิตในสิ่งที่เราปรารถนา เปิดบุญ เปิดประตูต้อนรับความโชคดี คุณเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมคะ ความเชื่อที่ สากลมากๆ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าโลกของเรา คือพลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน ดวงจันทร์ พระอาทิตย์ ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน พลังงานเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้ พี่วีใส่ความเชื่อเรื่องหิน เรื่องหินพวกนี้ก็คือความเชื่อ ว่า เมื่อเราใส่หิน ไม่ว่าคุณจะใส่หินอะไร อันนี้จะเป็นหยกพม่าค่ะ ไม่ว่าเราจะใส่หินหรือใส่อะไรก็แล้วแต่ เราจะมีความเชื่อที่แตกต่างกัน ฉะนั้นคุณรู้ไหมคะว่าความเชื่อเหล่านี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและความเชื่อสากล คนทั่วโลกเขารู้เรื่องพวกนี้ บ้านเราอาจจะมีความเชื่อเรื่องผีสาง อาจจะมีความเชื่อเรื่องกุมาร เรื่องลักยม เรื่องที่ โลกหมู่วิญญาณ มันเป็นความเชื่อแค่ประเทศไทย แต่ความเชื่อสากลมันเป็นความเชื่อที่กว้างใหญ่และมันมีความเชื่อเหล่านี้มาเป็นล้านล้านปี ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าโลกเราคือหิน ดวงจันทร์คือหิน พระอาทิตย์คือหิน ดวงดาวทั้งหลายคือหิน สร้อย สร้อยหลายๆสร้อยก็มาจากหิน เหล็ก ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากหิน แล้ววันนี้พี่วีจะเอาสายมูใครที่รู้เรื่องเกี่ยวกับสายมู รักเรื่องสายมู รักเรื่องความเชื่อด้านดี พี่วีเอามาแบ่งปันค่ะ บอกก่อนนะคะว่าพี่วีเอามาแบ่งปัน เนื่องจากธุรกิจของพี่วีเนี่ยเป็นธุรกิจที่ใช้ความเชื่อนำทาง ใช้ความดีนำทาง ไม่ว่าจะสอนให้พวกเราเนี่ยทำสมาธิคิดดีคิดบวกและออกมา แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนแล้วเรายังมีความเชื่อและเรามีสินค้าเรามีตัวที่กำกับความเชื่อของเรา พี่บีจะให้ดูค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือหินน้ำหอมพลังงานหิน บอกก่อนค่ะว่าเนี่ยคือน้ำหอมพลังงานหินที่ครูสิตาเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขา อธิษฐานจิตเป็นลูกชายคนโตของครูสิตาซึ่งเขาขายมาแล้วหกปี ก่อนที่ครูสิตาจะมาเป็นครูสิตาตอนนี้เขาเป็นเจ้าของที่ยากจนอยู่ในห้องเช่าไม่มีเงินมีเงินเหลืออยู่ยี่สิบบาท และเขาก็ได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลได้ทำสมาธิเห็นไหมคะการทำสมาธิมันจะทำให้เรามี สมองมีความคิดและจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ค่ะจะทำให้เกิดไอเดียของความ ของการสร้างความมั่งคั่งสร้างความสร้างธุรกิจ ครูสิตาได้ไอเดียน้ำหอมพลังงานหินนี้มาจาก การทำสมาธิค่ะและเริ่มธุรกิจโดยที่ไม่มีเงินเลย บอกเลยว่าน้ำหอมพลังงานหินนี้มีอยู่หกสีซึ่งพี่วีรักมากและกลิ่นหอมมากคุณใช้น้ำหอมไหมคะ คุณถ้าคุณใช้น้ำหอมคุณได้แค่ความหอมใช่ไหม แต่น้ำหอมเหล่านี้เป็นน้ำหอมความเชื่ออันนี้เป็นน้ำหอมที่ความเชื่อเกี่ยวกับเมตตามหานิยมเป็นน้ำหอมที่คุณใส่แล้วมีคนรักคนหลงสามีรักสามีหลงคนที่ อยากจะ ออยู่กับเจ้านายเราใส่น้ำหอมเจ้านายรัก มีคนเมตตามหาเสน่ห์คือสีแดงซึ่งมันจะมีทั้งหมดหกสีแต่พี่วีเอามาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีปาฏิหาริย์กับพี่วีค่ะ พี่วีใช้น้ำหอมตัวนี้ ซึ่ง ใช้ตอนเช้าค่ะพี่วีใช้ตอนเช้ามันหอมและมันมีพลังงานด้านดีเราเชื่อและเราจะ พอใช้ตอนเช้าวันนั้นปกติพี่วีก็ใช้สามีเองก็รู้ว่าเรามีน้ำหอมหลายสีซึ่งพี่วีมีหลายสีมากและ พี่วีใส่น้ำหอมมีเพื่อนของสามีมาเยี่ยมบ้านค่ะ เราจะอยู่ห่างกันประมาณหนึ่งเมตร ซึ่งเขาจมูกดีมากๆ เขาถามเราว่าเธอใช้น้ำหอมอะไร ซึ่งคนนี้เขาเป็นเป็นท่านทูตในต่างประเทศ ซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยประจำอยู่ที่เมืองลาว และเขาประจำอยู่หลายๆประเทศมากในประเทศออสเตรเลีย ประจำเมืองลาว และก็ประจำอีกหลายๆเมือง ซึ่งเขาจะย้ายทุกๆสองปีหรือสี่ปีแล้วแต่ แต่เขาเกษียณ ซึ่งเขาเป็นเพื่อนของสามี เขามาเยี่ยมที่บ้านค่ะ และเขาถามพี่วีว่าเธอใช้น้ำหอมอะไร เราอยู่ห่างกันประมาณเมตรกว่า และเขาบอกว่ามันหอมหอมถูกใจฉันจังเลย คุณรู้ไหม น้ำหอมพลังงานหินนี้ คนที่ใช้ คนที่ใช้คุณจะต้องพูดดี คิดดี รู้สึกดี เพราะเราเชื่อว่าน้ำหอมมันมีพลังงาน หินมันมีความมงคล และน้ำหอมกับหินมารวมกัน มันจะร่วมเป็นพลังงานด้านดี คนที่บางคนเอาไปสาดสินค้าก็ขายดี เอาเอาไปทำให้คนสามารถขึ้นตำแหน่ง มีคนรักคนหลง และสามารถดึงดูดเงินได้จากการใช้น้ำหอมพลังงานหิน คุณรู้ไหม ในสินค้าของ TSW เนี่ยเรามีพลังงานด้านดีเยอะมากและความเชื่อสากล มันเป็นสิ่งที่ทำให้พี่วีว่า นี่แหละสิ่งที่ฉันเอามากำกับจิตในสิ่งที่เราอยากจะเกิดความมงคลกับตัว บางคนขายที่ขายทางได้ บางคนเอาไปสาดที่สาดทางขายได้ หรือบางคนอยากจะซื้อในราคาที่ตนเองอยากจะ อยากจะได้ อยากจะซื้อที่ซื้อบ้าน แต่อยากจะได้ราคาที่ตนเองตั้งไว้ เขาก็สามารถทำทำได้ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่คุณรู้ไหม คนหลายคน ถูกลอตเตอรี่กับน้ำหอมพลังงานหิน มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล บอกก่อนว่าสิ่งที่พี่วีทำมันเป็นความเชื่อด้านดี เกี่ยวกับพลังงานทั้งหลาย และมีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งพี่วีเองเคยบอกเคยมาเล่าให้กับให้หลายๆคนฟัง ก็คือกระเป๋ากระเป๋าสตางค์ของครูสิตา ซึ่งเป็นของธุรกิจที่พี่วีทำ พี่วีเป็นหุ้นส่วนกับครูสิตา และอธิษฐานจิตได้ธุรกิจนี้มาจากการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลไม่ได้ใช้เงินของตัวเองเลย ได้เงินมาจากที่อื่นมาลงทุนนี้ ฉะนั้นพี่วีเป็นหุ้นส่วน นั่นก็คือพี่วีเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับครูสิตา คุณรู้ไหม สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ครูสิตาส่งมาให้พี่วี ปกติพี่วีจะใช้ตัวใหญ่ ซึ่งมันจะเป็นรุ่นเก่า limited แต่เมื่อครูสิตาส่งสินค้าตัวนี้ข้ามทะเลข้ามน้ำมาให้พี่วี เขาดึงดูดเงิน เขาเป็น กระเป๋าดักทรัพย์ ซึ่งกระเป๋าดักทรัพย์รุ่นนี้ ประเทศพม่าขายดีมาก และเขาเป็นสินค้าที่ดึงดูดเงิน ดึงดูดทอง เป็นสัญลักษณ์เกือกม้า สัญลักษณ์เกือกม้านี้เป็นสัญลักษณ์ความเชื่อ เชื่อว่าในคนโบราณอยู่ในยุโรปหรือในฮวงจุ้ยในคาสิโนต่างประเทศ เขาจะมีสัญลักษณ์เหล่านี้ เป็นสัญลักษณ์ที่ดึงดูดความโชคดี เขาจะห้อยตามบ้าน เขาจะห้อยหรือเขาจะวางไว้ข้างๆข้างหน้าของธุรกิจของเขาเพื่อดึงดูดความโชคดี และมันจะมีอยู่หลายตัวเป็น สี่ตัว พลังดึงดูดติดเทอร์โบ ด้านในจะเป็นสีแดง เขาดึงดูดเงินดีมากๆ และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาดึงดูดได้ เขารักการดึงดูดเงิน เราจะต้องพูดเหมือนกับการพูดกับลูกของเรา คุณรู้ไหม สินค้าเหล่านี้เราขายดีมาก แต่ แต่ครูสิตา เนื่องจากช่วงเนี้ย พวกเราทำสมาธิ และก็กำลังจูนจิตกับจักรวาลเป็นอย่างเข้มข้น และครูสิตาทำสมาธิได้ปิ๊งเว็บไอเดียนี้ขึ้นมาเป็น Lucky Box ก็คือกล่องโชคดีให้กับทีมงานให้กับลูกค้า และให้กับคนที่เชื่อด้านดี เป็นสินค้าที่ครูสิตาปิ๊งเว็บไอเดียและออกสินค้าเหล่านี้ปกติสินค้าเหล่านี้เขาไม่เคยลดราคาเลย แต่ครูสิตาจัดเซตอยู่ในกล่อง ซึ่งมันจะเป็นสีอะไรบ้างไม่รู้ และน้ำหอมเหล่านี้มันจะอยู่กับสิ่งไหนมั่งก็ไม่รู้ มันมีหลายตัวมากที่เป็นสินค้าด้านความเชื่อของ TSW ทุกคนค่ะ มันจะมีสัญลักษณ์ซึ่งสวยงามมาก เป็นความเชื่อด้านดีและมันเฮงปัง แต่พี่วีอยากจะมาแบ่งปันนะคะ บอกก่อนว่าสินค้าเหล่านี้ไม่เคยลดราคาและขายดีมากๆ แต่เนื่องจากการทำบุญและการแบ่งปันเหล่านี้ ครูสิตาจัดเป็น Lucky Box หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกแบบภาษาไทยก็คือเป็นกล่องโชคดีหรือกล่องมหัศจรรย์ใครได้เอาไปโปรแกรมจิตไปดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยทุกคนค่ะ ถ้าใครปรารถนากล่อง Lucky Box นี้มันจะมีสินค้าเหล่านี้ ถ้าคุณเชื่อด้านดี คุณอธิษฐานจิต อยากจะเป็นเจ้าของ คุณอธิษฐานจิตแล้ว คุณได้เงิน คุณค่อยมาซื้อ เพราะบอกเลยว่ามันไม่เคยมี ประวัติศาสตร์ของการลดราคาสิ่งเหล่านี้แต่ครูสิตาเอาออกมาเพื่อแบ่งปันความเชื่อเนี้ยให้กับทุกคน มันเป็นสิ่งที่พี่วีเองเนื่องจากเป็นเจ้าของร่วมกับครูสิตา ก็เลยต้องออกมาแบ่งปันสิ่งดีมันตรงกันกับความเชื่อของครูบาอาจารย์คนต่างประเทศเขาเล่าเรื่อง The Full Moon is in Scorpion และก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ Lunar Eclipse ซึ่งมันเป็นการจันทรุปราคาของประเทศไทย ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก ความเชื่อด้านดีทำให้เรามีความสุข ยิ่งเรามีของกำกับจิตใจของเรา เรามีของกำกับพลังงานของเรา จะทำให้เราเนี่ยมีความโชคดีเข้ามา มันเป็นสิ่งที่พี่วีมีความสุขมากที่เอาออกมาแบ่งปันเหล่านี้ ปกติแล้วแทบจะไม่เคยเอาพูดถึงลูกๆสินค้าของพี่วีเลย เพราะว่าเรารักมากนอกจากจะมีปาฏิหาริย์ใหญ่ๆ อย่างที่ในคลิปคลิปหนึ่งที่พี่วีบอกว่าพี่วีเห็นเป็นลักษณะโชคดีก็คือเหมือนอ่ารอย เหมือนรอยถ้าใครดูติดตามพี่วีคุณจะเห็นและบอกเลยค่ะว่า ตั้งแต่พี่วีได้กระเป๋าดักทรัพย์จากครูสิตา แม้แต่รุ่นเก่าที่พี่วีเคยใช้ พี่วีถูกลอตเตอรี่ที่ประเทศออสเตรเลียบ่อยมากๆ และรุ่นเก่ามีคนถูกลอตเตอรี่ในประเทศไทย สิบสอง ล้านมาแล้ว ถ้าใต้ดินมันเยอะมาก ทุกๆงวดคุณจะเห็นรีวิว ถ้าใครเป็นเพื่อนพี่วีนะ คุณจะเห็นรีวิวเหล่านี้ บอกเลยค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความเชื่อด้านดี เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เรามีความสุขเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เรากำลังทำและออกมาแบ่งปันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเราเอง มันเป็นการแบ่งปันคืนสู่สังคมอย่างมีความสุข พี่วีรักการแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้หรือการปฏิบัติ หรือแม้แต่การทำอาหาร หรือแม้แต่สิ่งดีๆ ก็ออกมาแบ่งปันค่ะ มันคือความสุขและเราวันนี้ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง และก็จะทำหน้าที่ของตัวเองต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนถึงลมหายใจสุดท้ายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ